สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นะคะ ซึ่งเป็นนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรัทยาแซ่ซิลค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในเชิงของการลงทุนให้กับนักลงทุนได้อย่างน่าสนใจค่ะ ซึ่งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของการลงทุนแบบที่เราคุ้นเคยแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการลงทุนในคอนโดแบบ Leasehold ค่ะ รายละเอียดความน่าสนใจเราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ คุณอลิวัสสาพัฒนถาบุตรนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของ CBRE ประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเรียนสอบถามก่อนเลยนะคะว่าคอนโดมิเนียมที่เป็นแบบ Leasehold นิยามของมันแล้วก็ความหมายของมันคืออะไรกันแน่คะ
นิยามของมันก็คือเป็นอาคารที่สร้างเป็นอาคารพักอาศัยนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อขายในลักษณะของสัญญาเช่าระยะยาวนะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยไม่ควรจะเรียกคำว่าคอนโดมิเนียมเพราะว่า
อือหือ
เอ่อไม่ได้จดทะเบียนอาคารชุด ก็คือไม่ได้มีการออกโฉนดมาเป็นห้องๆนะคะ
อืม
แต่สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาคารที่สร้างขึ้นบนที่ดิน ที่มีสัญญาเช่าระยะยาวไม่ได้เป็นที่ดินฟรีโฮลด์เช่นที่ดินของทรัพย์สิน
ค่ะ
ซึ่งไม่มีการขายเป็นฟรีโฮลด์อยู่แล้ว
อือหือ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการพัฒนาบนที่ดินเหล่านี้เนี่ยจึงออกมาเป็นลักษณะของสัญญาเช่าระยะยาวค่ะ
ค่ะ ประมาณกี่ปีได้คะสัญญานี้
สามสิบ ปีค่ะ ของบ้านเราเนี่ยสูงสุดที่จดทะเบียนได้คือ สามสิบ ปีนะคะ
อือหือ
แต่ก็อาจจะมีในลักษณะที่ให้ option to renew นะคะ เป็น สามสิบ บวก สามสิบ
อืม
ค่ะแต่ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องไป
ค่ะ
จุดเด่นหรือว่าลักษณะของสินทรัพย์ประเภทนี้คืออะไรกันแน่คะ
ก็คือเป็นอาคารที่ไม่ได้ต้องจดทะเบียนอาคารชุด เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือการบริหารอาคารเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ต้องขึ้นอยู่กับนิติบุคคลหรือคณะกรรมการนะคะ
อืม
อันแรกเลยก็คือสามารถที่จะเอ่ออาจจะเจ้าของอาคารเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารจัดการ แล้วก็มีการตัดสินใจที่ที่ได้ง่ายกว่ารวดเร็วกว่านะคะ อันที่สองก็คือเรื่องราคา
ค่ะ
ก็คือจะมีราคาที่ต่ำกว่าในแบบฟรีโฮลด์อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสัญญาเช่าแค่
อือฮึ
สามสิบ ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เด่นก็คือไม่มี limit ในเรื่องของ foreign quota ก็คือถ้าเป็นอาคารอย่างนี้เนี่ยก็คือถ้ามีต่างชาติมาซื้อเกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ไม่มี limit ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณอริวสาบอกว่าเราไม่อยากจะเรียกนะคะ สินทรัพย์นี้ว่าเป็นคอนโดมิเนียมแบบ Leasehold แล้วเราจะนิยามมันว่าอะไรอะคะ
คือเราไม่ไม่อยากจะใช้คำว่าคอนโดมิเนียม เพราะนิยามของคอนโดมิเนียมคือมันจะต้อง
ค่ะ จดทะเบียน
เป็นลักษณะของจดทะเบียนอาคารชุดและมีโฉนดเป็นใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ว่ามันไม่ได้มีเทอม
ค่ะ
ที่เรียกกันแบบง่ายๆอ่ะทุกคนก็เลยบอกว่าคอนโดมิเนียม
อืม
leasehold
ค่ะ
ค่ะ
แต่ความเข้าใจก็ตรงกันในหมู่คนที่อยู่ในแวดวงอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะความแตกต่างที่เทียบกับ freehold นะคะ หรือว่าที่เป็นในเรื่องของกรรมสิทธิ์เลยเนี่ย มีข้อแตกต่างด้านใดอีกบ้างคะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะในลักษณะทางกายภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างกันล่ะนะคะ
ค่ะ
มันจะต่างกันในเรื่องของอย่างที่บอกก็คือว่าการบริหารที่ไม่ต้องไปลักษณะของผ่านนิติบุคคลอาคารชุดแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่มัน
อือฮึ
flexible มากกว่าเนี่ยก็คือถ้าเป็นลักษณะของ leasehold เนี่ยมันจะทำ mixed use ได้ง่ายขึ้นก็คือว่าอาจจะผสมมีโรงแรมผสมอยู่ในเอ่ออาคารเดียวกัน
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ต้องมาจัดสรรในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางที่จะต้องแบ่งแยกให้อาคารชุดเป็นโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะตรงนี้มากกว่าที่มีความยืดหยุ่นได้มากค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดกันแบบให้ง่ายๆ คือคอนโด leasehold นี้นะคะ ปัจจุบัน supply เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความนิยมของฝั่ง demand หรือผู้ซื้อยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าความนิยมเนี่ยน้อยกว่า freehold แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคือคนซื้อเนี่ยก็อยากจะได้อะไรที่มันเป็นกรรมสิทธิ์ถาวรเพราะว่าการขายต่อเนี่ยมันจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
appreciate ราคาขึ้นไปนะคะจึงทำให้คอนโดแบบ leasehold เนี่ยจะมีเอ่ออยู่น้อยมากก็คือมีประมาณ สี่พัน ยูนิตหรือประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อคอนโดที่มีอยู่ใน downtown area นะคะและส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นก็คืออยู่ใน
ค่ะ
location ที่ไม่มีที่ดิน freehold available เช่นถนนราชดำริ
อืม
อย่างเงี้ยคือสามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็คนเนี่ยก็ยังซื้อเพราะว่าอยากจะอยู่ในทำเลตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่มี freehold available หรือมีอยู่น้อยมากๆค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราคุยกันต่อนะคะว่าในแง่ของการลงทุนเราควรจะดูปัจจัยอะไรประกอบบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณอลิวสาคะสวัสดีค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการพูดคุยค่ะกับคุณอลิวสาพัฒนถาบุตรนะคะกรรมการผู้จัดการของ
ค่ะ ค่ะ
ซี บี อาร์ อี ประเทศไทยค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาคุยกันต่อเนื่องนะคะว่าในแง่ของการลงทุนแล้วก็การหาโอกาสนะคะในการสร้างกำไรจากคอนโดมิเนียมแบบ Leasehold นั้นจะทำได้อย่างไรบ้างค่ะส่วนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ